การพัฒนาเด็กอย่างไรจะให้มีคุณภาพ เราจะต้องมาตีความหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องของคุณภาพนะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีการรับรู้ที่แตกต่างกันและที่สำคัญค่ะ เด็กทุกคนเขาปรารถนาที่จะเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ ก็คือมีคนเข้าใจเขา การวางรากแก้ของชีวิตตั้งแต่สำคัญมากเลยค่ะ เป็นการพื้นที่นำร่อง ซึ่งก็มีโครงการไว้แล้วว่าเราจะทำบางพื้นที่นำร่อง ซึ่งจะมีกระบวนการขับเคลื่อน แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กจากภาวะเสี่ยง ช่วยลดปัญหาสังคมได้จริง นั้นการศึกษาไทยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ อยากขอย้ำ การศึกษาไทยที่มีคุณภาพจะต้องเป็นคำตอบเชื่อมโยงในการช่วยแก้ปัญหาสังคมในยุคปัจจุบัน และทำอย่างไรในยุคเทคโนโลยีที่เด็กของเราจะปรับตัวได้กับเทคโนโลยี โดยเขาที่จะรักการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ เราไม่อยากจะเห็นลูกหลานของเรานะคะ เจอปัญหาแล้วก็มาแก้ไข แต่ถ้าเราพัฒนาอย่างถูกที่ถูกทาง เข้าใจตามช่วงวัยของเขา โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนที่จะช่วยสร้างผลกระทบให้ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเด็กเนี่ยลดน้อยลงได้มีนัยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติด เรื่องเพศก่อนวัยอันควร เรื่องความรุนแรงในสถานศึกษา เราติดอันดับที่ 2 ของโลกแล้วนะ แล้วพบกันนะคะใน EP ที่ 1.2 ติดกระดุมเม็ดแรก จะรู้ว่าอะไรคือกระดุมเม็ดแรก แล้วเราจะมาติดกันอย่างไรคะ